สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เพื่อที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันกับคุณไมตรีพวงอินทร์เจ้าของศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ด้านเกษตรอินทรีย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กันเลยค่ะ
คุณไมตรีทราบมาว่าก่อนหน้าที่จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ที่หลากหลายแบบนี้
ครับ
เราเริ่มมาจากทำเกษตรที่อาศัยสารเคมีมาก่อน อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับสมัยก่อนนี้รู้สึกว่าหวนกลับไปในอดีตก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราตัดสินใจผิดครับคือแนวทางผิดตั้งใจว่าอยากจะสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงความมั่นคงของเรามองไปที่เงินคิดว่ามีเงินแล้วก็จะมีความสุขครับผลสุดท้ายสิ่งที่เราคิดว่าความสุขได้จากเงินมันไม่ยั่งยืนครับก็กลายเป็นความล้มเหลวครับความล้มเหลวโดยที่ไม่เหลืออะไรเลยครับแม้กระทั่งศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนครับเพราะว่าได้ฟังดร.สุเมธท่านพูดว่าคนไทยเราฆ่ากันเองทุกวันจากการใช้สารเคมีทั้งที่เขาไม่ได้ผิดเลยแต่เราใส่สารเคมีเพื่อไปฆ่าเขานะทำให้เรานึกขึ้นได้ครับ
นอกจากสิ่งที่เราตระหนักรู้ได้เองว่ามันเป็นพิษภัย มันส่งผลกับตัวเราด้วยไหมตอนที่เราใช้สารเคมีเยอะๆอะค่ะ
ครับมันส่งผลอย่างมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตาเรื่องตัวเรื่องครับแล้วก็มือสั่นแค่วางเนี่ยรู้สึกว่ามือมันจะสั่นแต่เราเป็นคนใจสู้เพราะเราคิดว่าเราอะถูกต้องแล้วที่ว่าต้องได้เงินมา มือมันก็สั่นวางก็สั่นสั่นอะไรเงี้ยครับแต่จริง
นึกว่าสั่นสู้
ใช่แต่จริงๆเรารู้ในใจแล้วว่าเราจะไม่ไหวแล้วผลสุดท้ายสิ่งที่ทำให้ต้องหันกลับมาก็คือเงินเหมือนกันครับจากเดิมที่คิดว่าเงินมีความสุขกลับกลายเป็นว่าเงินคือเหรียญที่มีสองด้านด้านหนึ่งอาจจะเป็นความสำเร็จที่เราคิดแต่ด้านหนึ่งอาจจะเป็นความล้มเหลวที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายสิ่งที่ทำให้นึกขึ้นได้ก็คือรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เราต้องผ่านไปหน้าโครงการในขณะที่เราล้วงกระเป๋าไปเจอแค่เหรียญเหรียญเดียวครับอันนั้นน่าทำให้เรานึกขึ้นได้เกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ท่านที่ว่าหนึ่งเหรียญมีสองด้านด้านหนึ่งความสำเร็จด้านหนึ่งล้มเหลวอันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่หักเหในชีวิตของเราที่เราหันกลับมาทำตามคำสอนของพระองค์ท่านอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากจุดเปลี่ยนตรงนั้นที่บอกว่าได้กลับมาทำตามคำสอนของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเริ่มจากอะไรเดินเข้าไปในเขาชะงุ้มก่อนเลยไหม
ใช่ครับเราเดินเข้าไปที่เขาชะงุมครับครั้งแรกไปเห็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปลูกหญ้าแฝกหน้า ในโครงการเข้าไปข้างในนะครับทรงปลูกหญ้าแฝกเราไม่คิดหรอกว่าเป็นหญ้าแฝกเราคิดว่าพระองค์ท่านมาปลูกตะไคร้อะไรตรงนี้
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เดินไปอีกหน่อยก็ไปเห็นคนงานทำงานอยู่แล้วผอ.ศูนย์ขณะนั้นก็ถามคนงานว่าเหนื่อยไหมคนงานบอกว่า เหนื่อยคนงานบอกว่าเหนื่อยแต่ว่าหัวหน้าศูนย์บอกว่าไม่เป็นไรเราทำเพื่อในหลวงครับหลังจากนั้นทำให้เราคิดว่าเอ๊ะ
อืม
เราน่าจะทำเพื่อในหลวงบ้างครับก็เลยทำตามคำสอนของพระองค์ท่านแล้วก็เราโชคดีมากครับที่เราได้เข้าไปเรียนรู้จักโครงการเพราะว่า
อืม
โครงการน่ะเป็นโครงการที่สังกัดกรมพัฒนาที่ดินที่กรมพัฒนาที่ดินดูแลอยู่เราได้รับทั้งองค์ความรู้ที่มาจากการพัฒนาที่ดินแต่ว่าสิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือเราได้หลักการทรงงานของในหลวงเข้ามาเสริมทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อก็คือเสื้อติดปีกครับหลังจากนั้นน่ะเราก็ได้หลักการทรงงานที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
mindset ที่ถูกต้องนะครับคือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเราคิดถึงคำสอนของในหลวงสิ่งที่เรา ยึดเป็นเป้าหมายและเป็นคติประจำใจก็คือรู้รักสามัคคีครับ
ค่ะ
รู้รักสามัคคีพาได้รู้รักสามัคคีเราก็ตั้งใจไว้ว่าเราน่าจะมีหลักคำสอนของพระองค์ท่านแล้วหมุนกลับมาสู่ตัวเองเพื่อสร้างกำลังใจตัวเองก็คิดว่ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดเพื่อให้เข้าถึงความรู้ครับ สุจริตจริงใจมีวินัยใฝ่รู้แล้วก็อดทนทุกปีกิจการแล้วก็หันกลับมาดูพระองค์ท่านว่าสิ่งที่เราเห็นพระองค์ท่านตอนแรกพระองค์ท่านทรงทำยังไงพระองค์ท่านทรงปลูกหญ้าแฝกครับเราก็หันมาศึกษาเรื่องหญ้าแฝกเพราะไม่คิดว่าจะเป็นหญ้าแฝกเราก็เลยศึกษาก็รู้ว่าพระองค์ท่านทรงปลูกหญ้าแฝก
ค่ะ อืม
นายหลวงก็ทรงสอนอีกว่า หญ้าแฝกอะไม่ใช่วัชพืชวัชพืชแต่อยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนที่นั่นแต่หญ้าแฝกอะยังประโยชน์ให้เกิดในแผ่นดินสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างดินให้มีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทรงให้ใช้หญ้าแฝกเป็นเครื่องดำเนินชีวิตว่าจะใช้ชีวิตอย่างหญ้าแฝกที่อยู่ที่ไหนก็สร้างประโยชน์ที่นั่นเลยดำเนินชีวิตอย่างหญ้าวัชพืชซึ่งอยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ที่อยู่อาศัยครับ
อืม
นั้นก็เลยทำให้เราคิดว่าเรามีความปัจจุบันเรียกว่า mindset นะครับก็คือเรามีแนวทางที่ถูกต้องหลังจากนั้นเพียงแค่ปีเดียวครับจากการหักดิบแล้วก็
ค่ะ
ใช้หลักคำสอนของพระองค์ท่านทุกปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้รับเลือกให้เป็น หมอดินเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นมีโครงการ
อืม
80 พรรษาพระพรหมินทร์ 80 หมอดินนำทิศสู่ชีวิตพอเพียงเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงเราก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็น1ใน
ค่ะ
80 ของคน 80 คนของประเทศเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงในเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำและดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ครับอันนั้นนะคือถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันครับผมถือว่าเรายิ่งใหญ่ในปัจจุบันครับ
ค่ะจากจุดเริ่มต้นแล้วเราได้มีการปรับเปลี่ยนเอาแนวคิดของพระองค์ท่านมาเป็นหลักยึดให้กับตัวเองแล้วเราก็ปรับพื้นที่เราจนวันนี้นี่ต้องบอกว่าของทางพี่ไมตรีเนี่ยได้รับการคัดเลือกเพิ่มเติมด้วย
ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ
ครับ
ตรงนี้ถ้าคนที่เขาเข้ามาเรียนรู้ที่บ้านเราอะค่ะเขาจะได้รู้อะไรบ้างจากพี่ไมตรี
เขาจะได้รู้หลักการทรงงานครับหลักการทรงงานถือว่าเป็น mindset เป็นหลักการที่ถูกต้องไม่ว่าจะ100 ปีพันปีผมว่าถ้ายึดตามหลักการนี้จะประสบความสำเร็จนะครับหลักการที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ใช้ก็คือรู้รักสามัคคีครับ สิ่งที่เราจะทำถ้าเรารู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ศึกษาถ้าเรารู้มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วขั้นตอนที่สองก็คือรักถ้าเรารักในงานที่เราทำงานที่เราทำเรามีความรักประกอบด้วยครับมันก็จะทำให้เราทำงานอย่างไม่เบื่อครับแล้วก็สามัคคีก็คือร่วมมือร่วมใจในการแก้ปัญหาหรือทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นองค์รวมให้มันเกื้อกูลกันเองครับสามารถที่จะไปได้ในสังคมปัจจุบันนี้ครับโดยหลักการพึ่งพาอาศัยผมว่าแค่หลักการนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับ
อย่างที่ตอนนี้เห็นในแปลงที่ปลูกไว้เนี่ยก็คือเป็นหลักการพึ่งพาอาศัยกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับอย่างการผสมผสานที่เราใช้อะครับคือว่าเป็นการเกื้อกูลกันในแปลงถ้าพืชเชิงเดี่ยวเราจะมีรายได้อย่างข้าวโพดที่ปลูกอาจจะมีรายได้แค่แปลงเต็มที่ก็10,000
ปลูก
บาทเป็นเกษตรอินทรีย์เลยนะครับไม่ได้ใช้เคมี
ค่ะ
ต้นทุนที่ใช้อยู่ประมาณ 7-8 พันถ้าใช้แบบให้มันได้ผลผลิตสูงๆเลยอาจจะได้รายได้ถึงหมื่นฝ่าต้องลงทุนถึง 7-8 พันแต่การเกื้อกูลการปลูกผสมผสานกันให้มันพึ่งพาใส่กันยกตัวอย่างเช่นถ้าปลูกข้าวโพดแล้วสภาพดินเราเป็นอย่างนี้รู้เรื่องพืชเรื่องดินสภาพดินชุดดินเป็นชุดดินนี้ต้องการความชื้นในการรักษาหน้าดินรักษาจุลินทรีย์ดินเราก็ต้องปลูกพืชคลุมดินอีกชั้นหนึ่งนะครับนอกจากข้าวโพดก็จะมีผักผสมผสานไปด้วยถ้าเรารู้ว่าผักชนิดไหนควรอยู่ร่วมกันแบบไหนผักชนิดเดียวกันมีไร่สายพันธุ์นำมาปลูกพันธุ์ไหนปลูกได้พันธุ์ไหนปลูกไม่ได้สิ่งนี้ถ้าเรารู้
อืม
ด้วยการจดบันทึกครับแล้วเราทำด้วยความรักเราจะไม่เบื่อครับ
ค่ะ
เราจะรู้ว่าพืชอะไรปลูกร่วมกับดินแบบนี้ได้พืชชนิดนี้ปลูกแล้วเกื้อกูลกันได้พึ่งพาอาศัยโดยที่ผลผลิตไม่ลดลงแล้วผลสุดท้ายคือการจดบันทึกที่เรารู้ว่ารายได้ ไม่ได้ต่ำ ผลผลิตไม่ได้น้อยแล้วก็รายได้มั่นคงแล้วก็ผลผลิตไม่เสียหาย
ค่ะ
อันนั้นนะก็คือถือว่าเรียกว่าเรารู้ครับ
อืม
เรารู้ทั้งดินรู้ทั้งพืชรู้ทั้งสภาพภูมิอากาศครับ
ค่ะ แสดงว่าทั้งหมดที่ได้รับการส่งเสริมแล้วก็เรียนรู้มาจากทางศูนย์ทำให้วันนี้เราได้มาพัฒนาตัวเองจนตัวเองก็ได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เราขับเคลื่อนกลุ่มอยู่ครับเราประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สร้างเป็นแผนที่แห่งชีวิตออกมาเลยนะครับเรียกว่าพัฒนาตนเองได้3วิก็คือ1ก็คือจะต้องวิเคราะห์2ก็คือจะต้องมีวิธีคิดวิธีคิดก็เป็น mindset ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีวินัย
อืม
วินัยสำคัญที่สุดคนอาจจะมองเป็นว่าเป็นสิ่งไม่ดีแต่วินัย ที่เราใช้ก็คือใช้หลักการทรงงานที่เรียกว่าการพึ่งพาตนเองครับเราจะมีวินัยที่ดีก็สามารถที่พึ่งพาตนเองดีได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใครมันก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวครับ
ถ้าใครอยากมีภูมิคุ้มกันอย่างพี่ไมตรีแบบนี้อยากรู้หลักของการพึ่งพาตัวเองมีภูมิคุ้มกันตัวเองอยากลงมาเยี่ยมชมที่ศูนย์ตรงนี้ เปิดรับทุกวันไหมคะ
ใช่ครับรับทุกวันครับ
อืม
รับทุกวันครับแล้วก็ ทำให้เราภูมิใจด้วยครับว่าเราจะทำตามคำสอนของในหลวงแล้วก็จะทำแบบนี้ตลอดไปครับเพื่อที่จะให้คำสอนของหมอท่านนะทรงอยู่ตลอดไปครับ
ค่ะถ้าสำหรับบางท่านที่ฟังอยู่แล้วยังเดินทางมาในพื้นที่ที่ราชบุรีไม่ได้ตรงนี้สามารถติดตามความคืบหน้าหรือความเคลื่อนไหวของศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของพี่ไมตรีพวงอินทร์ได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
อืม อืม ก็โครงการพระราชดำริเขาชะงุมนะครับแล้วก็จริงๆอยากให้มาที่บ้านมากกว่าครับเพราะว่า
อืม
ได้มาเรียนรู้วิธีว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ พืชบางอย่างอาจปลูกได้ในดินแบบนี้แต่ไปปลูกได้ในดินอื่นก็ไม่ดีครับเพราะนั้นให้มาเรียนรู้วิธีเรียนรู้ที่สำคัญคือการจดบันทึกครับ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเล่าให้ฟังถึงหลักคิดแนวคิดที่สามารถทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนจนวันนี้พื้นดินตรงนี้จากที่เคยบอกว่ามันไม่อุดมสมบูรณ์นี่เรามีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างตลอดแล้วก็สม่ำเสมอนะคะขอบคุณค่ะ
ที่คุณไมตรีพวงอินได้บอกเราไว้เมื่อสักครู่นะคะว่าขอทำตัวเยี่ยงหญ้าแฝกอยู่ที่ไหนจะสร้างประโยชน์ให้ที่นั่นอันนี้ก็เป็นคติประจำใจของเจ้าของศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรอินทรีย์ที่จังหวัดราชบุรีนั่นแหละค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS 100 ค่ะทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะรวมไปถึงทาง Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ